คนซื้อไม่บ่น คนบ่นไม่ซื้อ อ่านข่าวพี่เอฟิลเตอร์มันต้องหนักๆหน่อยฉ่ำๆให้มันจำหน้าไม่ได้ ล่าสุดก็มีประเด็นถกเถียงกันเล็กน้อยนะคะ ในโลกโซเชียลถึงเรื่องราวของการที่พี่เอเนี่ยเขาขายไข่พะโล้ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็มีอินฟูมีบล็อกเกอร์ต่างๆออกมารีวิวนะคะ ก็เทให้ดูนู่นนี่นั่น แต่มันก็ไม่วายอ่ะ มันเหมือนกรณีแบบคุณนันนิสาจำได้ไหมที่ขายแกงเขียวหวานอ่ะ เออ ก็เหมือนกันมีการถกเถียงกันว่า สี่เก้าเก้า แพงไปไหม เอ้ย ให้หมูให้ไข่ให้อะไรแค่นี้เองซื้อแถวบ้านก็ได้ มึงก็ซื้อแถวบ้านค่ะ ก็แค่นั้น มันง่ายมาก คนซื้อมันไม่บ่น แล้วคนบ่นมันก็ไม่ซื้อ เออ ก็คือเขาจะขายเท่าไหร่ก็ได้ จะขาย หมื่นห้าพัน ก็ได้ คือเขาตั้งราคามาก็ ก็เขาอาจจะไม่ได้ขายเรา เขาตั้งราคามาเขาอาจจะขายขำๆ ขายเพื่อนในวงการ ขายคนที่เขามีสตังค์อ่ะ นึกออกปะ สี่เก้าเก้า อ่ะ เราก็ไม่ซื้ออยู่แล้ว คนระดับประมาณเราอ่ะ นึกออกไหม สี่เก้าเก้า ไข่พะโล้ เราก็เออหากินเอา ตาสีตาสาตายายยายหมิง ยายมูล อะไรก็ว่ากันไป ถุงละสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างงี้ แต่ถ้าใครเขาใคร่สะดวก ก็ปล่อยเขาไป ตามยถากรรมของเขา ตามความสุขความชอบของเขา ไม่ต้องไปสารนุ่งสารนิ่วแบบว่า อยากจะแบบว่า โอ๊ย แพงอ่ะ ทำไมถึงมันงั้นเอาเปรียบผู้บริโภคอะไรอย่างงี้ ก็คือมันจะมี มันจะมีอีพวกแบบเนี้ยตลอด แต่ไม่เคยซื้ออะไร ไม่เคยอุดหนุนอะไรเขาเลย เพราะฉะนั้นน่ะ ฉันว่าเขาก็คิดมาหมดแล้วแหละว่าเขาไม่ได้ขายแบบ ตาสีตาสายยายบุญยายมา เนาะ เขาก็ขายคนแบบ เออ วงการ ขายแบบนู่นนี่นั่น หรือทำให้มันเป็นกระทรงกระแส พี่เอเขาก็แบบจับอะไรก็เป็นกระแสตลอดนะ มันก็เป็นคอนทงคอนเทนต์หรืออะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป แต่ของเขาก็ใช้ดีนะ หมูชิ้นบักเอฟอย่างงี้ ไข่อย่างงี้ ก็เชื่อว่า คืออย่างงี้ ถ้าใครติดตามพี่เอก็จะรู้ว่าพี่เอทำกับข้าวใช่ไหม แล้วแบบกับข้าวแต่ละอย่างของพี่เอก็คือแบบปังมาก คือเขาแบบเนาะ คนใต้ทำอาหารแบบจัดจ้าน ทุกอย่างที่เขาใส่ก็คือแบบทำกินเองในครัวเรือนอ่ะ มันก็คือแบบแน่น เครื่องแกงอะไรเงี้ยถึงหมด แล้วทำเลี้ยงแบบเด็กๆในสังกัดเด็กๆ ลูกน้องลูกน้องอย่างเงี้ยก็คือปัง แม่องค์แม่อ้ำอย่างเงี้ย ดารงดารามากินข้าว เพราะฉะนั้นอ่ะ เขาก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดแหละ แต่แบบก็คนก็คิดจะขายของก็ต้องเอากำไรอ่ะ ก็สี่เก้าเก้าก็เธอไม่ซื้อคนอื่นซื้อ หรือถ้าเธอไม่อยากสนับสนุนเธอก็ไม่ต้องสนับสนุนเขา เขาขายไม่ได้เขาก็จบ แค่นั้นเอง ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร เพราะฉะนั้น ก็ใครใครซื้อซื้อ ใครไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อเขา ไม่ต้องอุดหนุนแค่นั้นเอง เขาก็อยู่ได้แหละ ขำๆ สี่เก้าเก้า จะอะไรนักหนา อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณภาพจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ ก็นี่นะคะ ไปจากเพจเขานะคะ จุ๊บมาเลยนะคะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ